จ้า สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ มากินอะไรนะ ลูกบุญธรรมเลี้ยงป่าอีกแล้วนะคะ อื้อหือ หุยมันดำจนงอมเลยอ่ะหวานเจี๊ยบ หวานจริง ไม่ได้โม้ หวานจริง ทุกคน พวงนี้นะคะ พวงนี้ ทุกคนหวานมาก เดี๋ยว นี่แหละค่ะ กินสดๆจากต้น อร่อย อร่อย หวาน ไม่ต้องซื้อ รูดทั้งพวง หวาน หมดรุ่นนี้ก็ ปีหน้าเลยได้กิน ออกปีละครั้ง ใต้ต้นใต้ต้นโหโดนหน่อยร่วงเลยอะงอมจัด หวาน หวานจริงๆทุกคน หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีแล้ว โอ้ ยังดูอีก นี่ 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 แต่ปากเลยนะคะ พวงนี้ อือหือ